เหมือนกระดาษโปสการ์ดอะทั้งเล่มอะโอ้ย สวยมาก ผมว่าอันเนี้ยถ้าเป็น collector แล้วเป็นสาวกกันดั้มผมว่าเล่มนี้น่าซื้อสะสมนะสวัสดีครับเพื่อนๆพอดีกลับมาถึงบ้านนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้มีสั่งหนังสือไปเล่มหนึ่งนะครับ มันก็คือ Gundam Thunderbolt เล่ม สิบเอ็ด แบบ box set อันนี้เขาว่าจะมีขายในงานสัปดาห์หนังสือ แล้วก็สั่งสามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์ Zenshu อันนี้พอดีผมไม่มีเวลาไปที่งานสัปดาห์หนังสือ ก็เลยลองสั่งผ่านทางเว็บไซต์ Zenshu ดูนะครับมันก็ไม่ใช่เป็นเว็บไซต์ซะทีเดียว เพราะว่ามันเป็นระบบขายเหรอ ใช้ชื่อว่าเทพช็อป ก็พอดีช่วงนี้พอสั่งไปเนี่ยมันช่วงนี้เป็นช่วงสัปดาห์หนังสือครับ ทางสำนักพิมพ์เขาเอาคนไปที่สำนักพิมพ์อ่าไม่ใช่ เอาคนไปร่วมงานไปช่วยงานที่งานสัปดาห์หนังสือเยอะทำให้บุคลากรขาดแคลนเลยทำให้จัดส่งหนังสือล่าช้าไปประมาณสักสองสามวัน แต่ก็โอเคครับ ไม่ไม่ซีเรียสอะไรมาก ตอนส่งมาถึงกล่องข้างนอกมันก็บุบบูบี้ตามปกตินะครับ แต่โชคดีที่ข้างในหนังสือไม่เป็นอะไรเลยนะฮะแพ็กเกจมาสวย สวยอยู่ครับนะสวยสวยโอเค ซึ่งซึ่งตัว Gundam Thunderbolt เนี่ยเอาตรงนะ ผมก็สะสมมาซื้อเก็บไว้ทุกเล่มนะครับ ถ้าเห็นข้างหลังผมเนี่ยมันคือชั้นหนังสือมันจะดูรกๆหน่อยนะนะโอเค อันนี้ผมจะลองมาแกะแกะพร้อมกันเลย <coughs> ราคาปกนะครับ อ่าสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท เห็นเนาะ น่าจะเห็นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ ก็รวมค่าจัดส่งแล้วก็เป็นสามร้อยครับ ซื้อผ่านทางเทพช็อป ผมลองแกะดูนะครับ จะพยายามแกะใช้คัตเตอร์แกะ จะมาดูภายใน มันจะเป็น Gundam Thunderbolt เล่ม สิบเอ็ด กับ อาร์ตบุ๊กนะครับ ตามรายละเอียดที่เขาแจ้งเอาไว้ ผมผมพยายามจะแกะให้มันเกิดความเสียหายน้อยสุดนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ นิดนึงนิดนึงปึ๊บใช้คัตเตอร์ครับ โอเค เอาละค่อยๆแบะ ค่อยๆมาคูแบะออกมาก่อนอ่านะครับ คนพอจะมีอายุขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ ความสุขเล็กๆน้อยๆครับก็ เก็บหนังสือการ์ตูนที่ตัวเองชอบ การ์ตูนรุ่นใหม่ๆผมไม่ค่อยได้อ่านนะ อันนี้จริงๆมันก็นับว่าเป็นการ์ตูนรุ่นใหม่นะแต่บังเอิญมันคือกันดั้มอ่ะ เราก็เป็นสาวกกันดั้มมาตั้งแต่โห วัยละอ่อนนะนะ จนตอนนี้ก็ อายุป้าเข้าไปขนาดนี้แล้ว บางคนก็ว่าโห ยังอ่านการ์ตูนอยู่อีกเหรอ แม่ ทำไงได้ครับ มันก็ยังดีกว่า อย่างอื่นอะเนาะ อย่าให้มันพูดมาเป็นดราม่าเลยโอ้ยแน่นครับแน่น box set มันแน่นมากโอเคออกมาแล้วครับ โอ้ยนึกว่าจะดึงปึ๊ดเดียวออก อันนี้คือเป็นกล่องสวมนะครับ ก็โอเคอ่ะมันจะได้ยัดแล้วก็จะได้ไปใส่รวมชั้นกับหนังสือเล่มอื่นผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เล่มอื่นเนี่ยมันมีแบบนี้หรือเปล่า box set อ่ะผมเพิ่งมาเห็นตอนเล่มสิบเอ็ดนะครับ ก็เลยลองซื้อดูอันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลัง ของกล่องสวม อ่ะคราวนี้เรามาดูที่ตัวเล่ม โอ้ อืม อันนี้คือ แค่ตัวเล่ม comic ธรรมดานะครับ ของ Gundam Thunderbolt เล่มสิบเอ็ด ก็จะมีแจ็คเก็ตปกแจ็คเก็ตสวม ตามปกติของเขาอยู่แล้ว ภายในก็ตามมาตรฐานของ Zenshu ครับ เนื้อกระดาษ เขาเรียกอะไรนะกีริสเหรอ ถนอมสายตา แล้วก็จะมีหน้าสีอ่าที่เป็นกระดาษปอนกับกระดาษอาร์ต อาร์ตสี สวย ไซโคแซก แล้วก็จะมีส่วนตรงส่วนกลางก็จะมี ช่วงอาร์ตสีอีกรอบหนึ่ง อืม โอเคครับก็ตามมาตรฐานของ Zenshu ครับแล้วก็ตามมาตรฐานของ Thunderbolt อันนี้ถือว่าโอเคครับผมเก็บสะสมอยู่แล้ว ราคาปกของเล่มนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เท่ากับว่า เอ่อนี่หนึ่งร้อย สองอันนี้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ สำหรับผม อืมโอเคนะถ้าคุณได้สัมผัสเล่มนี้คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันคุ้มค่า เอาแค่เอาเอาแค่สัมผัสก่อนนะผมยังไม่ได้เปิดดูข้างในว่ามันเป็นยังไง ผมบอกก่อนเลยว่า มันเป็นกระดาษ เหมือนกระดาษโปสการ์ดอะทั้งเล่มอะ หนาคุณดูดิ อันนี้มันปิดไม่ลงนะ มันปิดไม่ลงนะ มันเหมือนโปสการ์ดอะถ้าเป็นยุคสมัยก่อนนี่ก็คือไม่รู้เดี๋ยวนี้เด็กๆจะรู้จักโปสการ์ดหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยส่งจดหมายกันแล้วเนาะเขาส่ง โอ้ย สวยมาก ผมเปิดให้ดูทีละหน้า กระดาษหนามากนะครับยังดีที่เขาไม่ทำเป็นโปสการ์ดจริงๆที่แบบฉีกได้ เปิดมาอ่าข้างในมันก็จะ มีเหมือนกับเป็นพจนานุกรมว่าหน้าไหนเป็นรูปไหนข้างในจะเป็นรูปสีครับ ซึ่งจากเท่าที่ดูผ่านๆบางรูป นี่ครับ อืม เป็นไงครับ มันก็จะเป็น อ่า mobile suit หลายๆตัวที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่อง ที่เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ บางรูปที่ผมดูอ่ะ เอ่อ มันเคยเป็นหน้ากล่องโมเดลหรือเปล่า หน้ากล่องโมเดล อืม ดูสิ มีหน้าคู่ด้วย นี่อยู่ตรงกลางพอดีหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่หน้าพับ จะเป็นภาพต่อ นี่ครับ Full Armor กับ Psycho Zack อันนี้ไง อันนี้เหมือน เหมือน ใช่ป่ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจ ผมจำไม่ได้นะ น่าจะรูป รูปหน้ากล่องโมเดลของ Full Armor Gundam กล่องแรกที่มีแถม อ่า comic comic เรื่องย่อเหมือน preview อ่ะ เขาใช้รูป อันนี้เป็นรูปหน้ากล่องหรือเปล่า จำไม่ได้นะ แต่ แต่คุ้นๆอ่ะ อืม เนี่ย แต่ แต่ไซโคแซกอะไรผมจำได้ว่ารูปนี้เลย เพราะว่าผมสาวกซีออน <laughs> อันนี้ก็มีแอตลาส ดูสิ ไปได้ไกลสุดแค่ไหน อ่า ใช่ จิม นี่ผมเปิด พยายามเปิดให้ดูทุกหน้านะครับ อ่า บิ๊กกันกับแซก อ๋อ ใช่ Full Armor น่าจะเป็นรูปนี้ เนาะ ส่วนอันนี้แซก แซกที่แยกขายที่ไม่ ไม่มีบิ๊กกัน Full Armor กันดั้ม โอ้ย หลายหน้าอยู่นะ ผมว่าอันเนี้ย ถ้าเป็น collector แล้วเป็นสาวกกันดั้ม ผมว่าเล่มนี้น่าซื้อสะสมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบสะสมหนังสือ ผมว่าไม่น่าพลาดนะ อีกหน่อยมันน่าจะต้องเป็น rare item หนังสืออย่างที่เราทราบกันนะครับ หลายสำนักพิมพ์มันเริ่มปิดตัวไปแล้ว หลายๆ หลายๆคนก็ ยิ่งโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่อ่ะ ก็ไม่ค่อยได้สะสมหนังสือแล้ว หลายๆคนก็หันเหไปทางอะไรนะ อีบุ๊ก แต่ผมก็ยังเป็นคนยุคเก่านะ ผมก็ยังชอบที่จะสะสมหนังสือ ผมชอบอะไรที่มันจับสัมผัสได้ โดยรวมนะครับ เล่มนี้สำหรับผมแล้ว สองร้อยห้าสิบ บาท ผมคิดว่าคุ้มนะ เขาทำออกมาขนาดนี้เลย ซึ่งถ้าเป็นต้นฉบับที่เป็นหนังสือญี่ปุ่นเอง สองร้อยห้าสิบ บาท ผมว่าเอาไม่อยู่ อันนี้ผมว่า Zenshu ทำดีมาก ประทับใจครับ ขอบคุณนะครับ Zenshu เป็นกำลังใจให้ทำอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมจะอุดหนุน แต่ใส่ยากนิดนึงนะเพราะของ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมขอลองใส่ดูนะ แอบใส่ยากนิดนึงเพราะว่าเนี่ยครับแจ็คเก็ตเขาต้องทำให้มันพอดีแหละ อืมโอเค เอา เอาง่ายกว่าที่คิด เรียบร้อยครับ จบการรีวิวครับ ส่วนเนื้อหาผมยังไม่รีวิวไม่งั้นจะกลายเป็นการ spoil ถ้าใครมีโอกาสก็ลองซื้อดูนะครับ เล่มนี้สำหรับผมสองร้อยห้าสิบบาทผมว่า ไม่แพงเกินไปสำหรับยุคสมัยนี้นะครับ ซึ่งสำนักพิมพ์เนี่ยเริ่มจะอยู่กันยากแล้วนะครับ ถ้าเรายังอยากให้มีหนังสือแบบนี้ให้สะสมกัน ก็สนับสนุนกันหน่อยครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณนะครับหากว่ามีประโยชน์ คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชม ผมขอรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมสักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจหน่อยถ้ามีโอกาส ดีๆมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะเอามารีวิวต่อ คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ